คุณเคยกังวลไหมว่าสิทธิประกันสุขภาพที่คุณถืออยู่จะถูกกระทบจากปัญหาการเงินของโรงพยาบาล นี่คือสถานการณ์ที่กำลังเกิดขึ้นจริงกับผู้ถือบัตรทองกว่า สี่หมื่นเจ็ดพัน คนในกรุงเทพและนนทบุรีที่ต้องปรับตัวอย่างเร่งด่วนหลังจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะประกาศหยุดให้บริการผู้ป่วยนอกฟรีตั้งแต่วันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นต้นไปแต่ไม่ต้องห่วงนะคะเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เตรียมทางเลือกไว้ให้แล้วเรามาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่าเพื่อที่ทุกคนจะได้ไม่สับสนและได้รับการดูแลอย่างต่อเนื่อง เรื่องทั้งหมดนี้เริ่มจากปัญหาการชำระเงินค้างจ่ายที่โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะกำลังเผชิญกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ สปสช.ซึ่งเป็นหน่วยงานหลักที่ดูแลสิทธิประกันสุขภาพถ้วนหน้าหรือที่เรารู้จักกันในชื่อบัตรทองนั่นเองสำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มใช้สิทธินี้บัตรทองคือระบบที่ช่วยให้ประชาชนเข้าถึงบริการสุขภาพฟรีหรือค่าใช้จ่ายต่ำโดยไม่ต้องจ่ายเองทั้งหมดแต่เมื่อโรงพยาบาลขาดสภาพคล่องทางการเงินก็อาจนำไปสู่การหยุดบริการชั่วคราวแบบนี้ได้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะจึงตัดสินใจหยุดรับผู้ป่วยนอกที่ใช้สิทธิ์บัตรทอง ฟรียกเว้นเฉพาะผู้ที่สมัครโครงการบัตรทองแพลตินัมซึ่งเป็นตัวเลือกที่ผู้ป่วยจ่ายเงินเองเพื่อรับสิทธิพิเศษเพิ่มเติมจนกว่าจะมีการเจรจาแก้ไขหนี้หรือชำระเงินค้างจ่ายให้เรียบร้อย แต่ที่น่าห่วงคือผู้ป่วยส่วนใหญ่ที่เคยพึ่งพาโรงพยาบาลนี้อาจไม่รู้ตัวและยังพยายามมารับบริการตามปกติโดยข้อมูลจากโรงพยาบาลระบุว่ามีผู้ป่วยนอกบัตรทองราว ห้าร้อย คนต่อวันหรือประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์ทั้งหมด สี่หมื่นเจ็ดพัน คนและคาดว่าหลังจากวันที่ สิบหก ตุลาคมนี้ยังมีผู้ป่วยถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ หรือราว สี่ร้อย คนที่อาจยังเดินทางมาถึงโรงพยาบาลโดยไม่ทราบข่าวซึ่งอีก หนึ่งร้อย คนที่เหลืออาจต้องทนทุกข์รอคอยหรือหาทางออกด้วยตัวเองจากกลุ่มผู้มีสิทธิ์ทั้งหมดนั้นประมาณ หนึ่งหมื่น คนที่อาจได้รับผลกระทบโดยตรงนี้แหละค่ะที่ทำให้หลายคนรู้สึกไม่แน่นอน นะและต้องการคำแนะนำชัดเจน เพื่อไม่ให้ผู้ป่วยต้องลำบากสปสช.จึงร่วมมือกับกระทรวงสาธารณสุขและกรุงเทพมหานครจัดตั้งโรงพยาบาลทางเลือก หก แห่งในพื้นที่กรุงเทพและนนทบุรีเพื่อรับช่วงต่อการให้บริการผู้ป่วยนอกบัตรทองแบบไร้รอยต่อโรงพยาบาลเหล่านี้พร้อมดูแลทุกกรณีโดยมีรายชื่อดังนี้ โรงพยาบาลราชวิถี โรงพยาบาลราชวิถีสอง โรงพยาบาลพระนั่งเกล้า โรงพยาบาลบางกรวย โรงพยาบาลปากเกร็ด และโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการ สังกัดกรุงเทพมหานครในเขตสายไหม ทั้งห้าแห่งแรกอยู่ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่มีประสบการณ์ดูแลผู้ป่วยจำนวนมากมานานส่วนโรงพยาบาลบุษราคัมจิตการเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางด้านจิตเวชของกรุงเทพที่สามารถช่วยเหลือผู้ป่วยที่มีปัญหาสุขภาพจิตได้อย่างมีประสิทธิภาพถ้าคุณหรือคนใกล้ตัวมีอาการที่เกี่ยวข้องลองพิจารณาเป็นตัวเลือกดูนะคะ ท่านอรรถพร ลิ้มปัญญาเลิศรองเลขาธิการสปสช.และโฆษกของหน่วยงานเปิดเผยว่าหากผู้ป่วยบัตรทองจากโรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะเดินทางไปยังโรงพยาบาลทางเลือกแล้วแต่ถูกปฏิเสธสิทธิ์หรือไม่แน่ใจว่าจะไปที่ไหนสามารถมารับคำปรึกษาที่จุดบริการเฉพาะกิจของสปสช.ได้เลยจุดนี้ตั้งอยู่ชั้นหนึ่งของโรงแรมจัมโบเทลซึ่งอยู่ใกล้โรงพยาบาลมงกุฎวัฒนะมากๆเปิดให้บริการตั้งแต่วันที่ สิบหกถึงยี่สิบสี่ ตุลาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบแปด ในช่วงเวลา แปดถึงสิบห้า นาฬิกาหรือหากไม่อยากเดินทางก็โทรสายด่วนสปสช หนึ่งสามสามศูนย์ เพื่อขอคำแนะนำการใช้สิทธิ์ได้ทันที ที่นี่จะมีพยาบาลคอยประเมินอาการเบื้องต้นให้ฟรีจากนั้นจะประสานส่งต่อไปยังโรงพยาบาลที่เหมาะสมที่สุดตามอาการของคุณเช่นถ้าเป็นอาการทั่วไปอาจส่งไปโรงพยาบาลใกล้เคียงหรือถ้าต้องการการดูแลด่วนก็จะจัดให้ทันทีและที่สำคัญมีรถรับส่งจากมูลนิธิเส้นได้คอยช่วยเหลือโดยต้องประสานผ่านสายด่วน หนึ่งสามสามศูนย์ เท่านั้นนะคะผู้ป่วยไม่สามารถเดินทางไปโรงพยาบาลทางเลือกด้วยตัวเองโดยตรงได้เพื่อให้ระบบการส่งต่อปลอดภัยและมีประสิทธิภาพถ้าคุณไม่สะดวกมาร่วมจุดบริการก็โทรสายด่วนได้เหมือนกันค่ะ นอกจากนี้จุดบริการยังมีพยาบาลจากแอปพลิเคชันคลินิกซึ่งเป็นบริการหาหมอออนไลน์และส่งยาถึงบ้านมาร่วมให้คำปรึกษาด้วยสำหรับผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงมากเช่นไข้หวัดหรือปวดท้องเบาๆพยาบาลจะช่วยประเมินแล้วคุณสามารถเลือกปรึกษาแพทย์ผ่านออนไลน์รอรับยาที่ส่งตรงถึงบ้านได้เลยไม่ต้องออกจากบ้านให้เหนื่อยสะดวกสำหรับผู้สูงอายุหรือคนที่เดินทางลำบากจริงๆแต่ตรงนี้แหละค่ะที่อาจทำให้หลายคนรู้สึกขัดใจการที่โรงพยาบาลเอกชนอย่างมงกุฎวัฒนะเลือกหยุดบริการฟรีเพราะปัญหาเงินค้างจ่ายนับเป็นเรื่องปกติในระบบสาธารณสุขหรือเปล่าหรือว่ามันสะท้อนปัญหาใหญ่ของการจัดการกองทุนประกันสุขภาพที่ต้องปรับปรุงด่วนหลายคนอาจมองว่ามันไม่ยุติธรรมกับผู้ป่วยที่พึ่งพาสิทธินี้มานาน โดยเฉพาะในย่านชานเมืองที่ทางเลือกมีจำกัดคุณหลักคะคิดว่าการตัดสินใจแบบนี้ช่วยแก้ปัญหาได้จริงหรือยิ่งทำให้ประชาชนเดือดร้อนมาบอกความเห็นของคุณในคอมเมนต์ด้านล่างกันเถอะนะคะเพื่อให้เราร่วมกันผลัก กระดันให้ระบบสุขภาพดีขึ้นสำหรับทุกคน